ใบสูติบัตรในมือคุณไม่ได้แปลว่าคุณคือพ่อตามกฎหมายอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านหากคุณยังไม่ได้จดทะเบียนสมรสหลายคนยังเข้าใจผิดคิดว่าพ่อแม่อยู่ด้วยกันพอถึงเวลาแม่คลอดลูกออกมาพ่อก็ไปแจ้งการเกิดพ่อคือผู้ที่แจ้งการเกิดของลูกพ่อมีชื่อในใบสูติบัตรก็ถือว่าเป็นพ่อชอบด้วยกฎหมายแล้วไม่ต้องไปจดทะเบียนสมรสหรอกซึ่งเป็นความเข้าใจที่ผิดมหันต์ในทางกฎหมายแล้วการที่พ่อมีชื่อในใบสูติบัตรยังไม่ได้นับว่าเป็นพ่อที่ชอบด้วยกฎหมายถ้าพ่อแม่จดทะเบียนสมรสกันอยู่ก่อนแล้วภายหลังแม่คลอดลูกออกมาไม่ว่าพ่อจะไปแจ้งการเกิดหรือไม่ก็ตามพ่อก็ถือว่าเป็นพ่อที่ชอบด้วยกฎหมายแล้วเพราะมีการจดทะเบียนสมรสกับแม่แล้วนั่นเองหลายคนสงสัยว่าเป็นพ่อชอบด้วยกฎหมายทำยังไงมีอยู่สามวิธีวิธีที่หนึ่งคือหลังจากที่แม่คลอดลูกออกมาแล้วให้พ่อไปจดทะเบียนสมรสกับแม่ในภายหลังเท่านี้ก็ถือว่าลูกเป็นลูกที่ชอบด้วยกฎหมายของพ่อแล้วส่วนพ่อก็เป็นพ่อที่ชอบด้วยกฎหมายของลูกเช่นเดียวกันซึ่งการชอบด้วยกฎหมายตัวนี้จะมีผลเสมือนหนึ่งว่าลูกเป็นลูกชอบด้วยกฎหมายของพ่อนับตั้งแต่วันเกิดเลยซึ่งกฎหมายให้ถือเสมือนเป็นการย้อนหลังขึ้นไปซึ่งเรื่องนี้จะส่งผลต่อการรับมรดกด้วยวิธีที่สองคือพ่อไปยื่นขอจดทะเบียนรับรองบุตรณสำนักงานเขตหรือที่ว่าการอำเภอซึ่งการไปจดทะเบียนรับรองบุตรนั้นเจ้าหน้าที่จะเรียกตัวลูกแล้วก็แม่มาให้ความยินยอมด้วยซึ่งปัญหาที่เกิดคือลูกอาจจะอายุน้อยเกินไปไม่สามารถให้ความยินยอมได้หรือแม่ไม่สามารถติดต่อได้ก็จะมีปัญหาในการจดทะเบียนรับรองบุตรซึ่งทำให้ไม่สามารถจดทะเบียนรับรองบุตรได้วิธีที่สามหากวิธีที่สองติดต่อแม่ไม่ได้ติดต่อลูกไม่ได้หรือลูกมีปัญหาด้านอายุไม่สามารถให้ความยินยอมได้ต้องใช้วิธีที่สามคือไปยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อให้ศาลมีคำพิพากษาว่าพ่อเป็นบิดาที่ชอบด้วยกฎหมายของลูกปัญหาที่เกิดขึ้นบ่อยจากการเป็นพ่อไม่ชอบด้วยกฎหมายหากพ่อถูกทำร้ายหรือประสบอุบัติเหตุหากพ่อเป็นพ่อไม่ชอบด้วยกฎหมายแล้วลูกจะมาเรียกค่าขาดไร้อุปการะจากผู้ที่กระทำความผิดลูกจะเรียกค่าขาดไร้อุปการะในส่วนนี้ไม่ได้เช่นเดียวกันหากลูกถูกทำร้ายหรือลูกประสบอุบัติเหตุพ่อก็จะไปเรียกค่าขาดไร้อุปการะจากผู้กระทำความผิดก็ไม่ได้เช่นกันเพราะในทางกฎหมายแล้วถือว่าพ่อเป็นพ่อที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายลูกก็ไม่ชอบด้วยกฎหมายไม่มีความสัมพันธ์กันไอ้ค่าขาดไร้อุปการะตัวนี้มันจะทำให้เรียกจากผู้กระทำความผิดไม่ได้อันนี้คือผลเสียหายที่มันส่งผลโดยตรงและเกิดขึ้นบ่อยมากกฎหมายเปลี่ยนไปเรื่อยๆกดติดตามช่องผมไว้เพื่อให้คุณได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายอย่างเต็มที่